สวัสดีค่ะ เจอกับเกลรอบเย็นรอบดึกรอบมืดนะคะ ก็พอดีเพชรเยอะค่ะ มีเพชรนะคะ สองหมื่นสามพันห้าร้อยสี่ เพชรก็คือเยอะมาก ก็ทำไงดีล่ะ ก็ต้องเอามาสุ่มใช่ไหม สุ่มเพชรใช่ไหมล่ะคะ เพชรเยอะเราก็ต้องสุ่มเพชร เพราะว่ามีกิจกรรมมาใหม่ ซึ่งเกลยังไม่เคยสุ่มเลย กิจกรรมมาใหม่ของ ที โอ ที เอส Team Team of the Year Season นะคะ ที โอ ที เอส นะคะ นักเตะก็น่าสนใจนะคะ มีตอนนี้ก็กิจกรรมใหม่มีถึง หนึ่งร้อยเก้า เอ ที แน่ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า ก็ถือว่าสูงมากๆเลย ต้องขยับไปอีกนะคะ ก็ถือว่าเลิศกิจกรรมเริ่มแบบเพิ่มขึ้นไปนะคะ โอ วี อาร์ เริ่มเพิ่มขึ้นไปก็ถือว่าความสนุกสนานก็จะเพิ่มมากขึ้นเนาะ เดี๋ยววันนี้เกลจะสุ่มแบบ สามพัน เพชร หนึ่งแพ็คนะคะ แล้วก็ อ่า ติ๊กตอก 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 สองพันห้าร้อย เพชรนะคะ หนึ่งแพ็คนะคะ โอเคไหมทุกคน ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ อย่างละ หนึ่งแพ็คนะคะ ลุ้นแบบไหนก่อนดี เอาลุ้นแบบ สองพันห้าร้อย เพชรก่อนละกันเนาะ มา เดี๋ยวเรามาเริ่มลุ้นแบบ สองพันห้าร้อย เพชรกันก่อนเลยละกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ขายไม่ได้นะคะ แต่เผื่อเอาไปแลกชิ้นส่วนได้ น่ารักปุ๊กปิ๊ก เผื่อฟุกล่ะ สุ่มครั้งแรกด้วย แพ็คที่หนึ่งเลยนะคะ ประเดิม ประเดิม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดเลยละกัน ไม่รีรอนะคะ โอ้โห สวยงาม ซี เอ เอ็ม อลังการงานสร้างนะคะ ป๊าด ได้ร้อยหก ซี เอ เอ็ม เลยเหรอ แพ็คแรก ฮะ ดวงดีขนาดนี้เลยเหรอ มาดูราคากันดีกว่านะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน อุ้ย เลิศอยู่ เลิศอยู่ เดี๋ยวเกลมาดูซิว่า ซี เอ เอ็ม เกลสมควรที่จะเปลี่ยนหรือเปล่า เฮ้ย แต่ ซี เอ เอ็ม เกลมีพี่ฮามซิกอยู่แล้ว คนนี้นะคะ อืม มีพี่ฮามซิกอยู่แล้วนะคะ เอ่อ คนนี้นะคะ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี ตัดสินใจให้เกลหน่อยนะว่าเกลจะเปลี่ยนดีหรือเปล่า หรือเกลจะใช้พี่ฮามซิกต่อไป หรือเกลจะเปลี่ยนดี เพราะว่าเกลอัดเป็นเม็ดแดงยี่สิบห้าแล้วก็ อืม แต่ถ้าอัดใหม่เกลก็ไม่ซีเรียสนะ ก็เดี๋ยวให้ เอฟ ซี เป็นคนตัดสินใจแล้วกันเนาะ มา อุ๊ย ดวงดี ถ้าสมมติเราเอาไป สมมติเราเอาไปแลกนะ เราจะได้ อ่า เท่าไหร่แลกเปลี่ยน สมมติ สมมติ ยังไม่แลกนะคะ ชิ้นส่วนก็เท่ากับ หกสิบ อ๋อ เท่ากับ หกสิบ นะคะ อืม ก็เดี๋ยวถาม เอฟ ซี ก่อนว่า เกลจะใช้คนเก่าหรือคนใหม่ดี จะเปลี่ยนจากพี่ฮัมซิกเป็นคนนี้ ร้อยหก ดีหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวค่อยมา ว่ากันอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาสุ่มต่อแพ็คสุดท้ายแพ็คที่สองนะคะ แพ็คแบบ สามพัน เพชรค่ะ มาลุ้นมาลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลย ลุ้นกันเลย สามพัน เพชรนี่ก็ ก็ขายไม่ได้เหมือนเดิมนะคะ แต่จะได้ ร้อยสามถึงหนึ่งร้อยเก้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันดีกว่า ว่าจะเลิศขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม กดนะคะ จากแพ็คที่หนึ่งกดไปเลย อ่า ต่อไปเป็นนับแบบเมื่อกี้ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ กดเลยแล้วกัน นับแบบเมื่อกี้นะคะ เผื่อดวงดีนะคะ จะมาแนวไหน ซี เอ็ม นะคะ โอ้ย ใจเต้น ใจเต้น โอ้โห อันนี้ยังสู้ สองพันห้าร้อย เพชรเมื่อกี้ไม่ได้เลยทุกคน เอาจริงยังสู้ไม่ได้เลยอะดูดิ คืออีหยัง <laughs> คืออีหยัง <laughs> โอ้ย สู้ สองพันห้าร้อย เพชรไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น งั้นเดี๋ยวเกลแถมให้อีกหนึ่งแพ็คดีไหมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นแบบ สองพันห้าร้อย เพชรอีกหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วกัน เดี๋ยวเกลแถมให้ ว่าจะได้ร้อยหกแบบเมื่อกี้หรือเปล่า จะฟุกแบบเมื่อกี้หรือเปล่า โอเคไหมคะ ก็เป็นสุ่มเป็นสามแพ็คไปเลย แพ็คสุดท้ายนะคะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะ อืม อยากได้แบบสีม่วงๆบ้างอะ สวย สีน้ำเงินม่วงๆ สีฟ้าก็สวย หนึ่ง สอง สาม กดแล้วนะคะ แพ็คที่สามสุดท้ายนะคะ กดเลย อ่ะ เดี๋ยวมานับแบบเมื่อกี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เดี๋ยวกดเลยแล้วกัน อยากนับแบบเดิมนะคะ โอ้ย โอ้ย สุดท้ายแล้วคือ แพ็คที่เกลสุ่มครั้งแรกดีสุดนะคะ ดีสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวลองมาทำกิจกรรมสักหนึ่งอย่างละกัน อืมอืม ยังไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรเลยนะคะ เราต้องทำเช่นไรเอ่ย อ้าว อันนี้ รับมัสเคฟรีนะคะ อ่า ภารกิจรายสัปดาห์ ที โอ ที เอส อ่า แล้วก็ อันนี้คือ ตั๋วฟรีเหรอ อันนี้เรามาทำกิจกรรมอันนี้ดีกว่าเนาะ เอ๊ะ เราเล่นเราก็จะได้อะไรอะ รางวัลที่ได้แน่นอน คือเราต้องเล่นแล้วเราก็คือ ได้ของเหรอ ได้คนนี้ใช่ไหม ได้ร้อยสี่ ซี เอ เอ็ม เหรอ ก็ยังงงๆอยู่ อันนี้ โอ้ย ไม่ ยังไม่ดูนะคะ โฆษณา ค่อยไปดูทีหลังนะคะ อ่ะ อันนี้ตั๋วฟรี เกี่ยวเก็บแต่ตั๋วนะคะ แต่ยังไม่ได้เล่นเลย โอ้โห แจกเยอะแยะเลย คือแค่ของแจกเยอะมาก งั้นใช้ตั๋วที่หนึ่งเลยแล้วกันเนาะ เอานี้ดีกว่า เล่นอันนี้ดีกว่านะคะ เล่นสักหนึ่งเกม เพราะยังไม่ได้เล่นเลยอ้าว อีเรียบร้อย เข้าแล้ว อย่างง่ายดายอ้าว เข้าแล้วสองลูกนะคะ เกลว่าพี่ฮามซิกต่อไปอ่ะ ต้องราคาตกยิ่งกว่านี้แน่ๆเลย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี บอกดีกว่าว่าเกลจะใช้คนใหม่หรือคนเก่าดี นี่เข้าแล้ว ไปไปไป ว้าย นี่ เอ้า โอ้โห โกบอทก็เหนียวเกิน โกบอทก็เหนียวเกิน มา ลุยต่อ ลุยต่อ แกนเมื่อกี้แม่สุ่มได้ร้อยหกเฉยเลยอะ
จริงเหรอ
แพ็คแรกอะ สองพันห้าร้อยเพชรเอง ได้ร้อยหกพันกว่าล้าน งงมาก แล้วแพ็คที่สองได้อะไรรู้ป่ะ สามพันเพชร
ว้าว
ได้ไม่กี่ล้านเอง <laughs> ได้หนึ่งร้อยหนึ่ง เอ้ย หนึ่งร้อยสองหรืออะไรเนี่ยแหละ เอ้ย หนึ่งร้อยสาม แพ็คแรกเปิดมายังหรู
ยังรู้
พอหลังจากนั้นก็เหมือนเดิม เค็มเหมือนเดิม อ้าว ได้ห้าศูนย์แล้วนะคะ นี่เรียบร้อย โห หกศูนย์ไปแล้ว จะชนะอยู่แล้ว
จะชนุแล้วอยู่
เย่ เอ้า เอ้า เอ้า
เยเอาเอาเอา
หกศูนย์อยู่
ฮอร์ซูยู
เย่ เรียบร้อย ชนะแล้ว เจ็ดศูนย์นะคะ ครบเวลา ดูสิว่าเกลจะได้อะไร โทเค็น อ่า สามสิบ อ๋อ คือถ้าเราแลกเปลี่ยน หลังจากชนะ สิบห้า ครั้ง อ๋อ ต้องให้ชนะถึง สิบห้า ครั้งนั่นเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ก็ยากขึ้น อันนี้คือดวลตัวต่อตัว เกลลองอีกรอบ อีกอย่างหนึ่งละกันเนาะ เกลอยากรู้ว่ามันคือดวลตัวต่อตัวที่เกลเคยเล่นแบบนั้นหรือเปล่า แบบภารกิจที่มีโอกาสชั้น ชั้นยอดอะไรนั่นน่ะ ใช่
อ่ะแม่ตอบอะไร
เกลชอบแบบนี้ เกลชอบเล่นแบบนี้นะคะ
แม่ตอบใช่แม่ตอบใคร
ตอบตัวเอง ถามเองตอบเองได้
ว่าอา ว้าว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 
เหมือนอะไรนะ อับดุลเอ้ย
เอ้ย
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ อ่า นี่ ชิวจัด ชิวจัดจัด น่า ชิวจัดเลยทุกคน เกียวชิวมาก นี่ ห้าศูนย์นะคะ ชอบโหมดนี้มาก ชิว นี่ หกศูนย์นะคะ ยังมัน เจ็ดศูนย์ไปแล้วนะคะ เรียบร้อย หน้า แปดศูนย์ไปแล้ว อ่า โอ้ย ไม่ได้ เก้าศูนย์นะคะ ชิว ชิว นี่ สิบศูนย์นะคะ เลิศ โอ้ย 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 สิบศูนย์ไป สิบเอ็ดศูนย์นะคะ ชิว ชิว ดูซิว่าได้ของหรือยัง ดูซิว่าจะได้เท่าไหร่ หกสิบ ก็เท่ากับเท่าไหร่แล้ว เท่ากับ เก้าสิบ แล้วเราจะเลือกอะไร ก็ยังอยากได้มัสเคอยู่ดี เลือกการแลกเปลี่ยนรางวัล เลือกและรับนักเตะ ที โอ ที เอส หนึ่งคนจากหลังจากชนะ สิบห้า ครั้ง แล้วอันนี้คือยังไง เราเลือกได้ เราเลือกได้เลยเหรอ คืองง อันนี้คือเพชรเท่าไหร่ ห้าร้อย เกลอยากได้มัสเค งั้นเดี๋ยวหาอีกสิบไปอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเกลลุยอีกรอบนึง เกลจะหาอีกนะคะ เกลอยากได้มัสเคนะคะ เกลชอบมัสเคเอาไว้ตีบวก
แม่ชอบมัดเค
ใช่ แล้วก็พอปิดคลิปได้ ครบสมบูรณ์บริบูรณ์ แต่ต้องชนะนะ ถ้าไม่ชนะก็ต้องไปอีก
อ่า
นี่เข้าแล้วนะคะ สองศูนย์ไปแล้วนะคะ ชิล นี่ สามศูนย์ สี่ศูนย์นะคะ ห้าศูนย์ หกศูนย์นะคะ เจ เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์นะคะ อุ้ย โอ้ย โกก็เหนียวไปอีก เก้าศูนย์นะคะ ชนะแล้ว เคลียร์ เย่ มารับของรางวัลดีกว่า รับของรางวัลก่อนนะ รับของรางวัลอันนี้ก่อนนะ มัสเค อยากได้มัสเคนะคะ เรียบร้อย อืม โอเค ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมนะคะ มาลุ้นวันนี้ก็ปลาบปลื้มนะคะ ได้ร้อยหกนะคะ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร จะไปแลกหรือจะเอาไปใช้งานก็เดี๋ยวค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งให้ เอฟ ซี ตัดสินใจด้วย ไปแล้วค่ะ วันนี้บ๊ายบายบุยบุย